อีกหนึ่งจุดนะครับในวัดเทวราชกุญชรในส่วนพิพิธภัณฑ์นะครับ ส่วนนี้จะเป็นนำเสนอเกี่ยวกับ นะครับ สมเด็จพระสังฆราชนะครับ ทุกพระองค์ นะครับ ตั้งแต่ต้นรัตนโกสินทร์มาเลย นะครับ ต้องเรียกว่าหลายคนไม่มีความรู้ด้านนี้นะครับ แต่พอได้มาที่นี่ต้องบอกว่าได้ความรู้ เยอะมากเลยครับ นี่จะเป็นองค์สังฆราชต่างๆนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยนะครับ มีมาถึง 20 พระองค์ นะครับ นี่ครับ จะจัดแสดงอยู่ในห้องในพิพิธภัณฑ์นะครับ ซึ่งถ้าผู้สูงอายุเนี่ยจะเข้าฟรีนะครับ ส่วนถ้าเป็นคนธรรมดาก็ประมาณคนละ 50 บาทครับ สามารถเข้ามาแวะชม ในหลายๆส่วนของพิพิธภัณฑ์ ซึ่งจะได้ความรู้และก็ได้ร่วมบุญไปได้ด้วยครับ วัดเทวราชกุญชรครับ